สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อมูลล่าสุดของบมจโรงพยาบาลจุฬารัตน์หรือ CHG นะครับ ข้อมูลนี้ก็มาจากงาน Opportunity Day ของเขาเลย ไตรมาส 2 ปี 68 นี่เอง เราจะมาดูกันว่าภาพรวมผลประกอบการเป็นยังไง การเงินทิศทางข้างหน้าเขาเป็นแบบไหนนะครับ คือ CHG นี่ก็ถือเป็นกลุ่มโรงพยาบาลใหญ่เหมือนกันนะ โดยเฉพาะแถวภาคตะวันออก มีหลายสาขาเลย มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ผลประกอบการไตรมาส 2 ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ถ้าดูภาพรวมรายได้นะคะ ไตรมาส 2 ปี 68 เนี่ย รายได้รวมอยู่ที่ 2,012 ล้านบาทค่ะ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะ ประมาณ 1.3%ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้า YOY นะคะ
1.3%ก็ถือว่าขยับขึ้นนิดเดียว แล้วถ้าดูรวม 6 เดือนแรกเลยล่ะครับ
รวม 6 เดือนแรกก็ประมาณ 4,000 ล้านบาทค่ะ ก็ยังใกล้ๆกับครึ่งปีแรกของปีก่อน ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ค่ะ
อืม ครับรายได้รวมดูเหมือนจะทรงๆนะครับ พอจะเจาะให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่ารายได้จากแต่ละกลุ่มคนไข้เป็นยังไงบ้างครับ กลุ่มไหนดี กลุ่มไหนลดเพราะอะไรครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าเราเจาะดูตามกลุ่มคนจ่ายเงินใน Q2 นะคะ จะเห็นภาพต่างกันชัดเลย กลุ่มแรกสิทธิสปสช หรือบัตรทอง NHSO เนี่ยค่ะ กลุ่มนี้โตดีมากเลยนะคะ โตถึง 28%เลยค่ะ
โอ้โห 28%ทำไมถึงโตได้ขนาดนั้นล่ะครับ
คือปัจจัยหลักๆ เลยนะคะ CHG เขาเป็นเน้นการรักษาเคสที่ซับซ้อนมากขึ้นนะคะ พวกเคสเฉพาะทางอย่างมะเร็งหรือว่า stroke โรคหลอดเลือดสมอง ที่เขามีศูนย์เชี่ยวชาญอยู่แล้ว พอทำเคสยากๆ แบบนี้ก็เบิกจ่ายได้สูงขึ้นตามไปด้วยนะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ เน้นเคสยากที่ตัวเองถนัด แล้วกลุ่มประกันสังคมหรือ SSO ล่ะครับ เห็นว่าตัวเลขไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ใช่ค่ะ กลุ่มประกันสังคมนี่รายได้ลดลงไปประมาณ 5%ค่ะ สาเหตุหลักๆ เลยมาจากเรื่องเขาเรียกว่าผลต่างประมาณการรายได้กับที่รับจริงนะคะ โดยเฉพาะส่วนที่เป็นโรคที่มีภาระเสี่ยงหรือ risk adjustment ที่บางทีก็เรียกว่า high cost care คือโรงพยาบาลอาจจะตั้งประมาณการไว้ แต่พอสปสจจ่ายจริง อาจจะได้ไม่ตรงเป๊ะ ส่วนต่างตรงนี้แหละค่ะที่กระทบรายได้ SSO
ประเด็น risk adjustment นี่น่าสนใจ เดี๋ยวอาจจะต้องคุยเพิ่มนะครับ แล้วกลุ่มลูกค้าทั่วไปล่ะครับ ที่เรียกว่า A class เป็นไงบ้าง
กลุ่ม A class ต้องแยกดูนิดนึงนะคะ ระหว่าง OPD ผู้ป่วยนอกกับ IPD ผู้ป่วยใน ถ้าเป็น OPD เนี่ยยังโตดีอยู่ค่ะ โตประมาณ 5.5%อันนี้ก็มาจากหลาย ๆ สาขาเลยนะคะ ทั้งสาขาเดิม สาขาใหม่ที่แม่สอด แล้วก็มีคนไข้ต่างชาติเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ครับ แล้ว IPD ล่ะครับ
ส่วน IPD ของ A-Class เนี่ยรายได้ค่อนข้างทรงๆ ค่ะ ใกล้เคียงปีก่อน ส่วนหนึ่งเลยคือได้รับผลกระทบจากเคสผ่าตัดกระเพาะลดความอ้วน หรือ gastric sleeve ที่ปีนี้จำนวนเคสมันลดลงไปนะคะ
อ๋อ แสดงว่าภาพรวมรายได้ที่ทรงๆใน Q2 เนี่ย มันมาจากทั้งเรื่อง risk adjustment ของประกันสังคม และก็เคสผ่าตัดกระเพาะที่ลดลง ถึงแม้ว่า สปสช กับ A-Class OPD จะยังโตดีอยู่ก็ตาม
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วถ้ามองภาพรวม 6 เดือนแรกนะคะ แนวโน้มกับเหตุผลก็คล้ายๆกันเลยค่ะ มีอีกจุดที่น่าสนใจนะคะ คือสัดส่วนรายได้มันเปลี่ยนไปเหมือนกัน
เปลี่ยนไปเยอะไหมครับ
ตอนนี้ A-Class นี่ขยับขึ้นมาเป็น 66%แล้วนะคะ ส่วนกลุ่มรัฐคือสปสช กับประกันสังคมรวมกันเหลือแค่ 34%
โห จากเดิมที่ผมจำได้เหมือนจะเคยอยู่แถวๆครึ่งต่อครึ่งเลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ เคยอยู่ประมาณนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็สะท้อนชัดนะคะว่า CHG เขาก็พยายามปรับตัว ลดการพึ่งพิงรายได้จากฝั่งรัฐ ซึ่งเราก็เห็นว่ามันมีความผันผวน อย่างเรื่อง risk adjustment นี่ไงคะ แล้วก็หันไปเน้นกลุ่ม A class มากขึ้น ที่มีกำลังซื้อสูงกว่า น่าจะทำกำไรได้ดีกว่าในระยะยาว ซึ่งมันก็สอดคล้องกับแผนลงทุนโรงพยาบาลใหม่ๆ ที่เขาเน้นกลุ่มนี้ด้วยค่ะ
น่าสนใจครับ พอพูดถึงกำไรแล้วตัวเลขกำไรสุทธิเป็นยังไงบ้างครับ ในเมื่อรายได้รวมดูทรงๆ
ค่ะ ถึงรายได้จะโตนิดเดียวนะคะ แต่กำไรสุทธิ Q2 ทำได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ อยู่ที่ 217 ล้านบาท เพิ่มขึ้นตั้ง 13%นะคะ ถ้าเทียบกับปีก่อน year over year ทำให้อัตรากำไรสุทธิหรือ net margin ขยับขึ้นมาเป็น 10.7%จากเดิมที่เคยอยู่ 9.3%ใน Q2 ปีก่อนค่ะ
อ้าวกำไรโตดีกว่ารายได้ แสดงว่าเขาบริหารจัดการต้นทุนได้ดีขึ้น หรือว่าส่วนผสมการรักษาเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ ก็น่าจะมาจากทั้งสองส่วนนะคะ ทั้งการคุมค่าใช้จ่าย แล้วก็การเน้นเคสที่ margin ดีขึ้น อย่างเคสสปสช ที่ซับซ้อนขึ้น ส่วนถ้าดูรวม 6 เดือนแรกกำไรสุทธิอยู่ที่ 49 ล้านบาท อันนี้ลดลงนิดเดียวค่ะ แค่ 0.9%เทียบกับปีก่อน อัตรากำไรสุทธิรวมครึ่งปีก็อยู่ที่ 11.1%ก็ถือว่ายังรักษาความสามารถในการทำกำไรได้ค่อนข้างดีค่ะ
พอจะมีข้อมูลอื่น ๆ อีกไหมครับ เช่น อัตราการใช้เตียงหรือว่าความแข็งแกร่งของงบดุลอะไรพวกนี้
มีค่ะ ถ้าดู utilization rate นะคะ อัตราการใช้บริการใน Q2 เนี่ย OPD อยู่ที่ประมาณ 62.7%ส่วน IPD อยู่ที่ประมาณ 61%ก็ถือว่ายังค่อนข้างดีนะคะ แสดงว่าคนไข้ยังมาใช้บริการเรื่อยๆ ส่วนงบดุลถ้าดูพวก ROE ผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้น ก็ยังอยู่แถวๆ 11.9%นะคะ ก็ยังโอเคอยู่ โครงสร้างทุนก็แข็งแรงค่ะ ส่วนของผู้ถือหุ้นนี่คิดเป็น 78%เลย
ขอบคุณครับ ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ ทีนี้ขอเจาะไปที่รายสาขาบ้างครับ โดยเฉพาะสาขาหลักๆ อย่างจุฬารัตน์3 9 แล้วก็ 11 เห็นว่ามีบางสาขาที่รายได้ Q2 ลดลงไปเยอะเหมือนกันเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ ถ้าดูรายได้ Q2 นะคะ จุฬารัตน์3 ที่เป็นเหมือนสาขาหลักยังโตได้ค่ะ บวก 7%แต่ที่น่าห่วงหน่อยก็คือจุฬารัตน์9รายได้ลดลง 11%แล้วก็จุฬารัตน์11 นี้ลดลงเยอะเลยค่ะ 26%
โห ลดเยอะเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะจุฬารัตน์11 พอจะอธิบายได้ไหมครับว่ามาจากอะไรครับ
หลักๆ ก็มาจาก 2 ปัจจัยที่เราคุยกันไปตอนต้นนะคะ 1 คือเรื่อง risk adjustment ของประกันสังคมที่ได้เงินน้อยกว่าที่คาด ซึ่งมันกระทบสาขาที่มีคนไข้ประกันสังคมเยอะๆ อย่าง 9 กับ 11 นี่แหละค่ะ กับ 2 คือจำนวนเคสผ่าตัดกระเพาะในสิทธิประกันสังคมที่ปีนี้มันลดลงไปเยอะมาก พอ 2 เรื่องนี้มันเกิดพร้อมกันก็เลยดึงรายได้ของสาขา 9 กับ 11 ลงไปค่ะ
กลับมาที่ risk adjustment อีกที ทำไมถึงกระทบจุฬารัตน์9กับ 11 เป็นพิเศษครับ มันเกี่ยวกับพื้นที่หรือว่าลักษณะคนไข้ประกันสังคมแถวนั้นหรือเปล่า
เกี่ยวโดยตรงเลยค่ะ คือทางผู้บริหารเขาให้ข้อมูลว่าปัญหาที่เจอในพื้นที่ของจุฬารัตน์9กับ 11 เนี่ย ส่วนหนึ่งมาจากเศรษฐกิจแถวนั้น มีโรงงานปิด หรือลดคนงานทำให้คนไข้ประกันสังคมกลุ่มเดิมที่อาจจะอายุเยอะหน่อย มีโรคประจำตัวเยอะๆ เนี่ย ออกจากระบบไป อาจจะย้ายกลับบ้าน หรือเปลี่ยนไปเป็นม39 อะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ คนเก่าหายไป
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแรงงานกลุ่มใหม่เข้ามาแทน ซึ่งบางทีก็เป็นแรงงานต่างชาติ อายุยังน้อย พวกนี้ส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยมีโรคประจำตัว หรือถ้ามีก็อาจจะยังอยู่ในระบบไม่นานพอที่จะเข้าเกณฑ์เบิก risk adjustment ได้เต็มที่ เพราะเกณฑ์บางทีมันจ่ายเพิ่มตามปีที่เป็นโรคด้วยนะคะ พอโครงสร้างคนไข้มันเปลี่ยนแบบนี้ มันก็กระทบ 2 ต่อเลย คือทั้งจำนวนเคสซับซ้อนลดลง แล้วก็อาจจะเบิกได้น้อยลงด้วย ผู้บริหารเขาเรียกว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านหรือ transitional zone ที่ต้องรอเวลาหน่อยให้คนกลุ่มใหม่สะสมสิทธิประโยชน์มากขึ้นค่ะ
ฟังดูแล้วปัจจัย risk adjustment นี่ซับซ้อนกว่าที่คิดนะครับ กระทบจากทั้งเศรษฐกิจ โครงสร้างประชากร ยันเกณฑ์เบิกจ่ายเลย แล้วเรื่องเคสผ่าตัดกระเพาะล่ะครับ ที่ว่าลดลงในกลุ่มประกันสังคมทำไมถึงลดลงครับ สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง
อ๋อ เคสผ่าตัดกระเพาะของประกันสังคมนะคะ คือมันมีเกณฑ์ใหม่ออกมาค่ะ ทางสปสเขากำหนดว่าคนไข้ต้องเข้าโปรแกรมเตรียมตัวก่อนผ่าตัด 6 เดือนเต็มๆเลยค่ะ ต้องไปปรับพฤติกรรม คุมอาหาร รับความรู้อะไรพวกนี้ค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าจะดูแลตัวเองได้ดีหลังผ่าตัด
6 เดือนเลยเหรอครับ นานเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ นานเลย ซึ่งกระบวนการ 6 เดือนนี้แหละค่ะ ที่ทำให้การอนุมัติเคสใหม่มันช้าออกไปมาก ข้อมูลล่าสุดตอนเดือนสิงหา 68 เนี่ย คือยังไม่มีเคสใหม่ที่ผ่านเกณฑ์ 6 เดือนนี้ แล้วได้อนุมัติผ่าตัดเลยค่ะ รายได้ส่วนนี้ของประกันสังคมก็เลยหายไปเลยในปีนี้
แต่ถ้าเป็นคนไข้จ่ายเงินเองหรือใช้ประกันอื่นยังทำได้ปกติใช่ไหมครับ
ยังทำได้ค่ะสำหรับคนไข้เงินสดหรือประกันเอกชนอื่นๆ ก็ยังมีผ่าตัดเรื่อยๆ นะคะ ข้อมูลที่บริษัทให้มาก็เฉลี่ยประมาณ 40 เคสต่อเดือนตั้งแต่ต้นปี ก็แสดงว่า demand กับความสามารถในการทำยังมีอยู่ค่ะ แล้วก็ต้องย้ำว่า CHG โดยเฉพาะที่จุฬารัตน์ 3 เนี่ยเขาเก่งเรื่องนี้มาก เป็นโรงพยาบาลเอกชนไม่กี่แห่งที่สปสอนุมัติให้ทำได้ทำมาเป็นพันๆเคสแล้วค่ะ
ครับ ถึงแม้จะมีเรื่องท้าทายระยะสั้นอยู่บ้าง แต่ดูเหมือน CHG ก็ไม่ได้หยุดนะครับ มีแผนลงทุนใหญ่ๆ รออยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ตอนนี้มีโครงการใหม่ๆ ที่อยู่ใน pipeline กำลังทำอยู่ 3 โครงการใหญ่ ๆ เลยค่ะ อันแรกนะคะ สร้างตึก OPD ใหม่ 5 ชั้น ที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 11 ใช้งบประมาณ 50 ล้าน ตอนนี้สร้างไปเยอะแล้วค่ะ 70%คาดว่าปลายปี 68 นี้น่าจะเปิดได้แล้วค่ะ รองรับคนไข้ OPD ที่เพิ่มขึ้น
ครับผม
โครงการที่ 2 อันนี้ใหญ่เลย คือโรงพยาบาลจุฬารัตน์ระยองอินเตอร์ อันนี้สร้างใหม่เลยนะคะ เริ่มต้น 200 เตียง เน้นลูกค้า A class เลย ใช้งบประมาณ 1,500 ล้าน คาดว่าจะเปิดเฟสแรกได้ปี 2570 ค่ะ
โอ้โห 1,500 ล้านที่ระยอง
ใช่ค่ะ แล้วก็โครงการสุดท้ายคือขยายพื้นที่ที่จุฬารัตน์ 3 ที่เป็นศูนย์กลางหลักของเขา จะสร้างตึกใหม่เพิ่มอีก 2 ตึก คือตึก 5 กับ 6 พร้อมอาคารจอดรถ ส่วนขยายนี้จะเพิ่มเตียงได้อีกประมาณ 100 เตียง งบประมาณ 500 ล้าน คาดว่าจะเปิดปี 70 เหมือนกันค่ะ
ฟังดูเป็นแผนขยายที่ใหญ่มากนะครับ ทั้งขยายที่เดิม สร้างที่ใหม่เลย
ใช่ค่ะ ถ้ามองภาพรวมแผน 5 ปีข้างหน้านะคะ CHG เขาตั้งเป้าจะเพิ่มเตียงในเครือข่ายทั้งหมดเลย จากตอนนี้มีอยู่ประมาณ 938 เตียง จะเพิ่มอีก 700 กว่าเตียง รวมๆแล้วจะมีเกิน 1,638 เตียงเลยค่ะ การเพิ่มนี่ก็กระจายไปหลายที่นะคะ นอกเหนือจากจุฬารัตน์3 plus 100 ระยองอินเตอร์เฟสแรก 59 ก็มีแผนจะเพิ่มที่จุฬารัตน์ 9 อีก 100 เตียง ที่รวมแพทย์ฉะเชิงเทราอีก 71 เตียง ภายในปีนี้ แล้วก็ที่แม่สอดก็จะทยอยเพิ่มอีก 59 เตียงใน 5 ปีนี้ด้วยค่ะ
การลงทุนที่ระยองนี่น่าสนใจเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะเราก็รู้กันว่าโซนนั้นแข่งกันดุเดือดมาก มีโรงพยาบาลเอกชนใหญ่ ๆ ไปลงเยอะแยะเลย CHG เขามองเห็นโอกาสอะไร หรือมีกลยุทธ์ยังไงครับ ถึงกล้าเข้าไปแข่ง
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ ทางผู้บริหารเขาก็ยอมรับว่าแข่งสูง แต่เขาก็เชื่อมั่นในศักยภาพของระยองนะคะ ปัจจัยหลักๆ ที่เขามองก็มี 1 คือระยองเป็นจังหวัดใหญ่สุดใน EEC เดิมเศรษฐกิจยังโต ประชากรเยอะ วัยทำงานเยอะ 2 คือทำเลที่ตั้งของโรงพยาบาลใหม่เขาเนี่ย ถือว่าอยู่ใจกลางเมืองเลย เข้าถึงง่าย 3 คือ CHG ไม่ได้เริ่มจากศูนย์ที่ระยองนะคะ เขามีฐานอยู่แล้วจากการทำศูนย์หัวใจที่โรงพยาบาลระยองเดิมมานาน และ 4 อันนี้สำคัญมาก คือความได้เปรียบจากการมีเครือข่ายหรือคลัสเตอร์ที่แข็งแกร่งในภาคตะวันออกอยู่แล้ว ทั้งชลบุรี ฉะเชิงเทราปราจีน การมีเครือข่ายมันช่วยให้แชร์ทรัพยากรได้ ทั้งหมอเก่งๆ เทคโนโลยี การส่งต่อเคสยากๆ ทำให้คนไข้แถวนั้นอาจจะไม่ต้องเข้ากรุงเทพก็ได้ CHG เขาเชื่อว่าความเป็นคลัสเตอร์นี่แหละค่ะ จะเป็นจุดแข็งสำคัญในการแข่ง
ประเด็นเรื่องคลัสเตอร์นี่น่าสนใจจริง ๆ ครับ เพราะเหมือนจะเป็นกุญแจที่ทำให้สาขาใหม่ ๆ ที่เขาเปิดไปก่อนหน้านี้มันถึงจุดคุ้มทุนได้เร็วด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ กลยุทธ์คลัสเตอร์ในภาคตะวันออกเนี่ยพิสูจน์แล้วว่า work มาก ช่วยทั้งเรื่องบริหารทรัพยากร พัฒนาคน ส่งต่อเคสทำให้เกิดความเชื่อมั่น ประกอบกับการวางแผนที่ค่อนข้างรัดกุม อาจจะเรียกว่า conservative ของผู้บริหารด้วย ที่ตั้งเป้าแบบระวังระวัง แต่ทำได้ดีกว่าเป้า ก็เลยทำให้การขยายสาขาที่ผ่านมาค่อนข้างสำเร็จค่ะ
มีอีกเรื่องครับ เรื่องคนไข้ต่างชาติ ช่วงนี้มีสถานการณ์เพื่อนบ้านอย่างเมียนมา กัมพูชา ที่อาจจะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ อันนี้กระทบคนไข้จากประเทศเหล่านั้นบ้างไหมครับ
มีผลกระทบบ้างค่ะ ยอมรับว่าคนไข้จากเมียนมากัมพูชา อาจจะชะลอไปบ้างตามสถานการณ์บ้านเขา แต่ในขณะเดียวกันนะคะ CHG ก็ได้ปัจจัยบวกมาชดเชย จากคนไข้ภูมิภาคอื่น โดยเฉพาะตะวันออกกลางอย่างเช่น กาตาร์ที่เข้ามามากขึ้น ทั้งจ่ายเองทั้งผ่านสถานทูตทำให้พอหักลบกันแล้วเนี่ยทาง CHG ก็ยังคาดว่ารายได้รวมจากต่างชาติปีนี้น่าจะยังโตได้อยู่ค่ะ
ว่าน่าพอใจนะครับ แม้จะมีความท้าทายอยู่โดยเฉพาะเรื่อง risk adjustment ของประกันสังคม กับเคสผ่าตัดกระเพาะที่ช้าลง แต่ในขณะเดียวกันแผนลงทุนก็ชัดเจน แล้วก็ใหญ่มากด้วย เพื่อขยายโรงพยาบาลเพิ่มเตียงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า โดยยังเน้นฐานที่มั่นในภาคตะวันออกเป็นหลัก แล้วก็พัฒนาศูนย์เชี่ยวชาญต่อไป
ค่ะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะคะ ก็มีประเด็นน่าคิดต่อนิดนึงค่ะ คือพอเราเห็นแล้วว่าโครงสร้างคนไข้ประกันสังคมที่เปลี่ยนไป มันกระทบ risk adjustment ชัดเจน แล้วการพึ่งพาหัตถการเฉพาะทางอย่างผ่าตัดกระเพาะ มันก็มีความเสี่ยงจากนโยบายเหมือนกันคำถามคือ ในขณะที่ CHG กำลังจะลงทุนใหญ่ ขยายเตียงขยายโรงพยาบาลเนี่ย เขาจะต้องปรับกลยุทธ์การให้บริการ หรือการบริหารสัดส่วนคนไข้กลุ่มต่างๆ หรือพัฒนาบริการใหม่อะไรเพิ่มอีกไหม เพื่อให้การเติบโตในระยะยาวมันมั่นคง สอดคล้องกับแผนขยายที่วางไว้จริง ๆ ซึ่งก็น่าจะเป็นโจทย์ที่ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ